รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 นายปัจจัย บ่งเทพ ผู้อำนวยการโรงเรียนสะพือวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ สรุปผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียนในรอบ 6 เดือนได้ดังนี้ ปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จำนวน 6 กลยุทธ์ 10 แผนงาน 30 โครงการ 54 กิจกรรม ซึ่งทางโรงเรียนสามารถดำเนินงานตามโครงการ สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาทักษะการอ่าน เขียน สื่อสาร และการคิดคำนวณ ทางโรงเรียนได้มีการปรับปรุงสื่อการเรียนการสอน สื่อไอที ระบบอินเทอร์เน็ต ให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ 2. โครงการพัฒนาบุคลากร โดยให้บุคลากรเข้ารับการอบรม รวมถึงการอบรมผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 3. โครงการห้องเรียนคุณภาพ มีการปรับปรุงเกณฑ์การจัดห้องเรียนให้ได้ตามมาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนด 4. โครงการคุณธรรมจริยธรรม มีการเข้าค่ายคนดีศรีสะพือ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 5. โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก ศิษย์เก่า ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการสร้างอาชีพ โดยมีการจัดกลุ่มนักเรียนตามความสนใจ 6. โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน สรุปการคัดกรองส่งเสริมนักเรียน 7. โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุ มาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา และดำเนินงานตามนโยบาย MOE Safety Center ผลงานดีเด่นในรอบ 6 เดือนที่เกิดกับสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครู บุคลากร และนักเรียนดังนี้ ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา 1. ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้รับการรับรองผลการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 1 ดาว 2. โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงการยุวชนประกันภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 รูปแบบเพลง จากสำนักงานคปภ.จังหวัดอุบลราชธานี 3. โรงเรียนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนากระบวนการรับรองมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม จากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน 4. เป็นสถานศึกษาที่ให้การสนับสนุนการประกวดเรียงความเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปี 2565 เรื่อง แม่ของแผ่นดิน พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากสำนักงานวุฒิอาสาธนาคารสมอง จังหวัดอุบลราชธานี 5. เป็นโรงเรียนระดับดีเด่น จากการคัดเลือกผลงาน นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การนำผลการประเมิน O-NET ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดผลประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ผลงานที่เกิดกับผู้อำนวยการสถานศึกษา 1. รางวัลผู้จัดการทีมนักกีฬาปัญจศีลัตหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 43 กิโลกรัม และรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 59 กิโลกรัม การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ณ จังหวัดสุรินทร์ ผลงานที่เกิดกับนักเรียน 1. นางสาวศิรประภาจำปาป่า ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเรียงความเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปี 2565 เรื่อง แม่ของแผ่นดิน พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากสำนักงานวุฒิอาสาธนาคารสมอง จังหวัดอุบลราชธานี 2. เด็กหญิงสุพิชยาพรหมคุณ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬาปัญจศีลัตหญิง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 43 กิโลกรัม การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ณ จังหวัดสุรินทร์ 3. เด็กหญิงสุนิสาสิงห์คำ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬาปัญจศีลัตหญิง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 59 กิโลกรัม การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ณ จังหวัดสุรินทร์ 4. นางสาวศิรประภาจำปาป่า และนางสาววรวรรณโสดี ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดบทกลพระคุณของแม่ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ ผลงานที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. นายถาวร ศรีพิมพ์ ผู้ฝึกสอนนักกีฬาปัญจศีลัตหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 43 กิโลกรัม และรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 59 กิโลกรัม การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ณ จังหวัดสุรินทร์
สะพือวิทยาคาร เด่นตระการสถานให้การศึกษา แสนร่มเย็นแหล่งรวมใจประชา แหล่งปัญญามีวิชาสารพัน น้ำเงินขาวดังโซ่ทองคล้องใจ มัดโยงใหญ่กว้างไกลผูกพัน สามัคคีมีวินัยใจคงมั่น สถาบันของเราก้องเกิดไกล